มาต่อเลยคูณ9มาผู้หญิงถือพัดผู้หญิงถือพัดคูณ10ผู้หญิงถือพัดมาผู้หญิงถือพัดผู้หญิงถือพัดสวยผู้หญิงถือพัดมาอีกผู้หญิงถือพัดมาอีกผู้สวยสวยคูณ12แล้วผู้หญิงถือพัดผู้หญิงถือพัดสวย13มาผู้หญิงถือพัด ผู้หญิงถือพัดครับคูณสวย14ผู้หญิงถือพัด ผู้หญิงถือพัดกราบสวัสดีคนไทยที่อยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะครับวันนี้มาดูผมเล่นเกมสล็อตนะครับเกมบาหลีเหมือนเดิมครับจากค่าย PG ฮะมาดูการจ่ายตังค์ครับอ่ะตัวคือ free spin มี Y ผู้หญิงจะได้เงินเยอะนะครับแล้วก็สีม่วงๆได้ลงมาแล้วก็ Y เนี่ยคือตัวแทนเหมือนเดิมนะครับตัวแทน สัญลักษณ์ที่มันเรียงต่อๆกันแล้วก็คูณให้เราด้วยนะครับ พวกตัวอักษรได้เงินน้อยครับตัว3ใบคือ free spin นะครับแล้วก็มีซื้อ free spin เหมือนเดิมวันนี้ทุนผมมี 3,300 บาทนะครับเอาครั้งละ เท่าไหร่ดี เนี่ยครับ16 บาทแล้วก็ auto ไป80 ครั้งได้มา8 บาทครับรอลุ้นรอลุ้นนะครับจะได้ไหมอ่ะ โอเคคูณ2ครับ16 บาท หมุนลุ้นหมวกครับไม่ได้24 บาทครับ ไปต่อครับไปต่อ ไม่ได้เลย ไม่ได้ลุ้นหมวกครับลุ้นหมวกโอเค24 บาทครับสวยครับคือถ้า free spin มันก็เหมือนแทนรูปเราด้วยนะฮะ อ่ะ10 บาทไอ้เลข10ได้8 บาทครับไปอ่ะ free spin ฟรีไม่ได้ครับ ต่อครับต่อไม่ได้ฮะตอนนี้จะต่ำกว่า 3,000 แล้วฮะ จะต่ำกว่า 3,000 แล้วครับอ่ะ free spin มาไม่เข้าครับ อ่ะไม่ออกเลยเว้ยหรือจะซื้อ free spin ดี ไว้ก่อนละกันครับบางทีซื้อ free spin มันก็ไม่ได้แตกให้เรานะฮะ ก็คือมันให้ free spin แต่มันก็เก็บตังค์เราไปก่อนอ่ะเนี่ยลุ้น free spin เองดีกว่าลุ้นไม่ออกครับไป ไม่ออกอ่ะ Y ต้องเป็นสีม่วงโอเคคูณ3สีม่วงคูณ4 Y สีม่วง Y สีอ่อนได้5คูณ4 56 บาทคูณ4ก็เป็น224 บาทครับต่อครับ มา ไม่ค่อยเข้าเลยเว้ยอ่ะมาเรียงหน่อยเรียงหน่อย J J โอเคแต่พวกตัวอักษรมันได้น้อยครับ J 10 Q K อะไรพวกเนี้ยฮะ ไปฮะ อ่ะ A โอ A อย่างน้อยเลย คูณไปเรื่อยๆแล้วกันอ่ะคูณ4คูณ5โอ้ได้แค่4นะอ่ะ38 บาทคูณ4ครับเป็น153 บาทไปต่อครับไป ไปไปไม่หยุดไม่หยุดตอนนี้จะต่ำกว่า 3,000 แล้ว19 บาทคูณ2เป็น38ไปครับขาดทุนอยู่ฮะตอนนี้ขาดทุนตามมาแล้วฮะตามมาเป็น 2,000 กว่าแล้วฮะ ขาดทุนครับไม่เข้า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 เลยไม่เข้าเลยเป็นยังบ่นี่เป็นยังบ่นี่มาลุ้น J J Y ไม่เข้า12คูณ2อักษรมันได้น้อยฮะคุณผู้ชมถ้าเป็นผู้หญิงมาหน่อยมึงเอ้ยแล้วคูณเยอะๆรวยเละครับไปลุ้นครับ ไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันต่ออย่าหยุดอย่าย่อท้อครับไปไม่เข้าเลยไม่คูณเลยตอนนี้จะ2,500แล้วเหลือ2,600จะ2,500แล้วโอ้ย เดี๋ยวพักทำใจสักแป๊บอ่ะไปต่อ free spin มาเข้ามาไม่เข้าเว้ย โอ้ยไปครับไป ไม่ออกเลยอ่ะ <laughs> ไม่ออกเลยใน19 บาท คูณให้หน่อยเจอ่ะมา ไม่มีอ่านลุ้น free spin ไม่เข้าครับ ไปครับ ไม่คูณเลยนะ อ่ะมะพร้าวสวยคูณ3เนี่ยฮะถ้ามันเป็นรูปฮะมันจะได้เยอะแล้วถ้ามันเรียงได้รูปต่ออย่างต่อเนื่องมันจะคูณให้เราด้วยฮะแล้วมันก็เพิ่มตังค์ด้วยนะข้อหาที่มันเรียงไม่ใช่ข้อหาโหไม่ได้ทำอะไรผิด ไปอ่ะ A เนี่ย A ได้น้อยฮะfree spin มา A A นะฮะ25 บาทโอเคครับ พวกอักษรนะครับ A น่าจะได้เยอะสุดแต่ก็ยังได้สู้พวกรูปภาพไม่ได้อยู่ดีฮะ อ่ะ มา28 บาท ท้อแท้ละกู <laughs> ขาดทุนอยู่500อ่ะ free spin ลงมาไม่เข้าครับ K K K ไม่ K ก็ Y อ่ะ free spin K โอเคฮะ25 บาทคูณ4ได้อยู่102 บาทโอเคไปต่อครับ ลุ้นมะพร้าวไม่ก็ Y มะพร้าวดีคูณ3มะพร้าวคูณ4มะพร้าว อ่ะมะพร้าวมะพร้าว โอ้ยโอเคครับ48คูณ5ได้ครับ240แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ฮะไป10 11 บาทอ่ะ คูณ K กับ Y อ่ะไม่ก็ได้แค่นี้คูณ2 38 บาทครับไปต่อเนื่องครับมา อ่ะกำลังจะบอกว่าลุ้น J ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยไป ครับอ่ะ free spin เข้าหน่อยไม่เข้าครับกลับมาที่เดิม อ่ะ free spin free spin free spin free สุดยอด free spin อีกทีโอเคได้ free spin แล้วครับรู้เรื่องคูณ4ครับ มา free spin 8นะจ๊ะ เหมือนจะ10นะได้เยอะ10ตามลำดับ A ได้เยอะสุดเนี่ย10 J Q K A มาครับ มามะพร้าวเข้าอีกคูณ3คูณ3ไม่ครับได้แค่คูณ2โอเคแล้วมันก็ยังคูณอย่างต่อเนื่องนะครับถ้ามันเป็น free spin อย่างเงี้ย มา โอเคคูณ3ครับ มา คูณ4ครับมะพร้าวลง Y มะพร้าว ได้แค่คูณ4ครับ28 บาทครับผมมาเหลือ free spin 6 ครั้งนะครับคุณผู้ชม5 ครั้งแล้ว ไม่เข้าครับ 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 เหลือ3 ครั้งครับคูณ4ไม่เข้าครับ2 ครั้งแล้วครับ โอเคโอเคคูณ5ผู้หญิงหรือสีม่วง Y ก็ได้โอเค โอเค โอเค เรียบร้อยแต่ก็ไม่ได้เท่าไหร่ฮะคูณ5 320 บาทโอเคต่อเนื่องครับ เหลือ1 ครั้งครับแล้วก็เป็น last free spin นะจ๊ะ ขอหน่อยโอเคไม่ได้เลย ไม่ได้ตั้งแต่ดอกแรกเลยโอเคครับได้น้อยครับ free spin รอบนี้492 บาทเสียใจอย่างยิ่งเสียใจอย่างหนักครับก็ ตอนนี้ผมบวกอยู่ประมาณ200ฮะอ่ะไปต่อครับ16 บาท แล้วก็ auto 80 ครั้งผมพอแค่นี้ฮะถ้า auto ครั้งนี้ไม่ได้ก็คือไม่ได้คือเจ๊งฮะไป มา คูณ5ครับได้อยู่ได้อยู่312 บาทตอนนี้ผมบวกอยู่หลักร้อยนะฮะไปกันต่อไปกันต่อเนื่อง ไม่เข้าไม่ออก ไม่เขาพูด ไม่เข้าแต่มีแต่ออกนะ <laughs> อ่ะ38 บาทครับไปครับ ไปครับ ไปได้แค่นี้แหละคูณ3เมื่อกี้อ่ะ โอ้ย มา คูณ2โอเคครับตอนนี้ก็ยังบวกอยู่ฮะแต่ก็ขึ้นลงๆครับหลัก10ยังไม่ถึงหลักร้อยหลักพันเท่าไหร่นะครับเหลือ auto 62 ครั้ง ไปกันต่อเนื่องครับอ่ะลุ้นสีม่วงอ่ะลุ้นสีม่วง Y ก็ได้โอเค33 บาทคูณ3ก็ยังดีฮะ มาไปต่อเนื่องครับ ไม่เข้าครับอ่ะฟรีกำ <laughs> ลังจะบอกลุ้น free spin แม่งกูกดเทอร์โบพลาดกันนะครับไม่ค่อยทันนะอ่ะเข้าใจผมด้วยนะอ่ะไป free spin J J free spin อีกตัวหนึ่งฟรีโอเคเรียบร้อยครับผมได้ free spin ครับ หมด free spin นี้ผมเลิกดีกว่าผมเลิกนะหมด free spin นี้ผมเลิกนะครับหมด free spin นี้ผมเลิกผมไม่โลภผมจะไม่โลภแต่ดูดิว่า free spin จะให้เท่าไหร่ เรายังไม่ได้ถึงพันเลยนะครับวันนี้กับการ free spin นะฮะ มาคูณ1ครับปึ๊บฟรีเอ้ยโหสุดยอดผู้หญิงอย่างเงี้ยได้เงินเยอะครับผู้หญิงตัวนี้ให้เงินเยอะสุดแล้วยังคูณ3ครับผู้หญิงลงมาผู้หญิงลงมาโอ้เลยโอ้ได้ free spin อยู่ผู้หญิงลงมา Y ก็ได้ผู้หญิงผู้หญิงโอ้โห free spin โหผมได้เหมือนจะได้ free spin เพิ่มแล้วนะเหมือนผมได้ครบ3อันแล้วนะแต่เนี้ย64คูณ5ก่อนเลย64คูณ5ก่อนเลยผู้หญิงมันให้เงินเยอะสุดครับ อ่ะแล้วเหมือนจะได้ free spin เพิ่มป่ะเพราะเหมือนผมได้ไปแล้วอันแรกอ่ะได้นะได้มาอีก8ไปกันต่อครับคูณ5ด้วยแล้ว free spin 14อ่ะมาต่อครับ ปึ้งลุ้นม่วงไม่ลุ้นละโอเคไปต่อครับคูณ5อยู่ free spin 2ลุ้นม่วงโอเคม่วงม่วงไม่เข้าอ่ะไม่ได้แค่2ช่องครับ ไปกันต่อครับเหนื่อยว่ะ เหนื่อยพอกดเทอร์โบต้องรีบพาก เยี่ยมครับผู้หญิงตัวนี้แล้วครับคูณ6โอเคคูณ Y ได้ครับคูณเพิ่มครับคูณเพิ่มครับ Y คูณเพิ่มครับคูณเพิ่มครับคูณเพิ่มครับผู้หญิงลงมา ไม่ได้ครับ70คูณ8ได้อยู่ครับ ผมบอกเลย free spin เสร็จปุ๊บผมเลิกเลยเพราะว่าผมได้กำไรแน่ๆผมว่าผมได้กำไรแน่ๆผมว่าเกิน 2,000 อ่ะไปกันต่อครับคูณ8คูณ8 free spin 10ไปเหลือ9แล้วครับไป ตัดไฟตั้งแต่ดอกแรกเลยนะผู้หญิงโอเค Y ก็ดีมาต่อเลยคูณ9มาผู้หญิงผู้หญิงถือพัดผู้หญิงถือพัดคูณ10ผู้หญิงถือพัดมาผู้หญิงถือพัดผู้หญิงถือพัดสวยผู้หญิงถือพัดมาอีกผู้หญิงถือพัดมาอีกผู้สวยสวยคูณ12แล้วผู้หญิงถือพัดผู้หญิงถือพัดสวย13มาผู้หญิงถือพัด ผู้หญิงถือพัดครับคูณสวย14ผู้หญิงถือพัด ผู้หญิงถือพัดไม่ free spin ผู้หญิงถือพัด15แล้วคูณ15โอเคครับ144คูณ15รู้เรื่องครับเกินพันผมว่า super mega win เพราะว่ามันเกินพันนะฮะ แต่ว่าจะได้เท่าไหร่ลองมาดูกันนะจ๊ะ วิ่ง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  super mega win super mega win 2,160 บาทนะครับ ก็ผมได้กำไรมา 3,000 กว่าบาทละหนึ่งได้มาเท่าเนื้อฮะของจากทุนเดิมที่มีอยู่ หมด free spin นี้ผมเลิกนะครับคุณผู้ชมลุ้นลุ้นโอเค Y มาคูณ16ครับคูณ16เป็นหมวกเป็นหมวกคูณ17ครับขอหมวกขอหมวกคูณ18คูณ 6เข้ามาไอ้หมวกเข้าแค่6ตัวครับก็ได้อยู่ครับคูณ17เป็น486ต่อไปเรื่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ผมกำไร 4,000 แล้วครับคูณหมวกไม่ได้เดี๋ยว free spin 5ครั้งครับมาอะไรเข้าอ่ะ Y ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คูณไม่ได้คูณได้แค่2ช่องแรกนะครับ408 บาทอ่ะไปต่อครับ อะไรสีม่วงโอเคไม่ได้ไปต่อครับ ลูกมะพร้าวไม่ได้ไปต่อครับ ลูกมะพร้าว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 ไม่ได้24 บาทคูณ17ครับโอเคได้อยู่ฮะค่อยๆต่อไป408 บาทค่อยๆต่อไปครับ ค่อยๆต่อไปนะฮะมาไปต่อครับ ไม่ได้ครับ last free spin โอเคครับผมว่าผมพอนะฮะก็ต้นทุน 3,000 นะครับได้มาประมาณ 7,900 ตีไปผมได้ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับวันนี้สำหรับใครอยากเล่นก็ตามมาเลยครับเกมบาหลีวันนี้ผมได้แต่ได้แล้วต้องเลิกแบบผมนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อันนี้ผมปล่อยไหลเนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วมาไปดูสุดท้ายละดูสุดท้ายโอเค16 บาทคูณ5ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ